สำหรับประเทศญี่ปุ่น ในฐานะก็จะครึ่งหลังนี่เราจะพูดสองส่วนในฐานะ ญี่ปุ่นที่เป็นแบบอย่าง แล้วก็คนเสื้อแดงในญี่ปุ่นนะฮะจะทำกันอย่างไรบ้าง ญี่ปุ่นในฐานะที่เป็นแบบอย่าง คือจริงๆแล้วญี่ปุ่นเนี่ยดั้งเดิมเนี่ยเป็นระบอบอมาตยาธิปไตยแท้ๆนะ องค์สมเด็จ จักรพรรดิเนี่ยก็ไม่มีอำนาจมาแต่ไหนแต่ไร ก็คือโชกุน โชกุนก็คือ ระบบของโชกุนนี่ก็เป็นระบอบอมาตยาธิปไตย จักรพรรดินี่อาศัยการสืบสายเลือด เรียกว่าไม่มีการเปลี่ยน สืบสายเลือด มาตระกูลเดียวมาตั้งแต่ต้น ทีนี้ปกติเนี่ย มันต้องเป็นตระกูลนักรบ เมื่อเป็นเช่นนี้ถ้าจะรักษาสายเลือดตระกูลเดียวเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ นะที่จะ รักษาอำนาจไว้ได้ เหมือนในประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆที่อยู่ใน ระบอบศักดินา นะฮะ ก็ มันก็จะมีเป็นวงเพราะจะต้องมีการสู้รบเพราะนั้นโชกุน จึงทำหน้าที่ในการที่ ดูแลทั้งหมดยิ่งกว่านายกรัฐมนตรี นะเพราะนั้นโชกุน จึงทำหน้าที่แทนจักรพรรดิในฐานะ คุ้มครองในฐานะนักรบ แล้วก็ความหมายคือก็คือในทางการบริหารจัดการนั้นยิ่งใหญ่เพราะจักรพรรดิก็ไม่ได้มีอำนาจอะไร นอกจากเป็นประมุข นะฮะประมุขทางจิตใจ ของประชาชน ญี่ปุ่นทั้งประเทศนะและในภาวะคับขัน ก็สามารถแสดง บารมีและอำนาจได้เพราะนั้นในตอนท้ายเมื่อสิ้นสุดยุคโชกุนนะฮะก็ มีการเปิดประเทศได้นะฮะแล้วก็มีคนที่ เรียกว่าล้มโชกุนไป นะก็เหลือแต่จักรพรรดิก็เป็นการสิ้นสุดระบอบอำมาตย์จึงเข้าสู่ ฐานะที่เป็น เป็นเมืองขึ้นและเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยได้ง่ายเพราะว่าเป็นการสิ้นสุดระบอบอำมาตย์ในประเทศญี่ปุ่น ความมีวินัยของคนญี่ปุ่นเนี่ย น่าสนใจมากนะฮะและรวมทั้งการเมืองในประเทศญี่ปุ่นมันมีลักษณะถ่อมเนื้อถ่อมตัว เขาไม่ทำเหมือนกับที่ ที่เราเห็นเห็นกันก็คือถ้ามีปัญหาลาออก คือหน้าบางมากลาออกนะของเราฆ่าคนละ ยังไม่ลาออกเลย นะ ทีนี้ คนไทยในประเทศญี่ปุ่นนั้น ส่วนหนึ่งก็คือเป็นแรงงาน ในระบบ อีกส่วนหนึ่งคือแรงงานนอกระบบ และเจ้าของกิจการย่อย คนที่เป็นแรงงานในระบบนั้น ยากที่จะ มาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเพราะว่าเวลานั้นตายตัวแต่ก็สามารถ ดูแลพี่น้อง พูดตรงๆเลยว่าไม่ว่าคุณจะไปประเทศไหน แรงงานในระบบนอกระบบและเจ้าของกิจการย่อยทั้งหลายดิฉันอยากจะเรียนพี่น้องทางบ้านไว้ว่าเป็นคนเสื้อแดงหมดเลยค่ะ เป็นคนเสื้อแดงหมดเลย แรงงานในระบบ ก็เป็นเสื้อแดง แรงงานนอกระบบก็เป็นเสื้อแดง แต่ที่ไม่เป็นเสื้อแดงคนไทยในญี่ปุ่นมีใครบ้าง ข้าราชการ จำนวน ทั้งหมดเลยเกือบทั้งหมดนะ สองนักเรียน โดยเฉพาะนักเรียนทุน หรือว่าแม้กระทั่งนักเรียนเอกชน นักเรียนที่เรียนอยู่ที่นั่นเพราะนั้น เรียนก็มีลูกสาวเรียนอยู่ที่มหาลัยเกียวโต นะฮะก็ส่วนใหญ่ก็จะมีเพื่อนฝูงเป็นคนญี่ปุ่นเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าสังคมของคนไทยนั้นส่วนมากจะไม่ใช่สีแดง ก็คงต้องใช้เวลาพักหนึ่งเพราะนี่เป็นลักษณะชนชั้นจริงๆ เพราะว่าคนที่คนที่ตีนถีบปากกัดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในระบบนอกระบบเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเสื้อแดงหมด นี่คือพื้นฐาน นะเรายังมีแรงงาน ในระบบและนอกระบบในประเทศใกล้เคียงเช่นเกาหลี ไต้หวันฮ่องกง เราก็กำลังเตรียมที่จะทำเป็นเครือข่ายเอเชียแปซิฟิกนะฮะทีนี้ เนื่องจาก การที่เป็นแรงงานนอกระบบ การเป็นเจ้าของกิจการย่อย ซึ่งอาจจะเป็นช่างฝีมือนะฮะทำแอร์ ซ่อม รถขนาดใหญ่นำเข้าส่งออก หรือว่าเจ้าของกิจการร้านอาหาร ร้านนวดแผนโบราณปัจจุบันนี้สองอาชีพนี้เป็นที่โด่งดังมากของคนไทยนะ ก็จะคนเหล่านี้ก็จะประกอบกันขึ้นเป็นแกนนำเสื้อแดง เราไป ก็จากภาพที่มีการ พูดคุยเพียงแต่ว่าที่อาจารย์ธิดาไปบรรยายที่นั่นเนี่ยเอามาออกก็คงไม่ไหวเพราะมันสองชั่วโมง สองชั่วโมงเราไปเนี่ยเราก็ให้แกนนำเขาแนะนำตัวก่อน ก็พูดคุยเรื่องราวของเขา กลุ่มแกนนำ ก็บรรยายว่าเขาทำอะไรมาบ้าง มีกิจกรรมนะฮะแล้วเขามีความคิดเห็นอย่างไร เขาก็บอกไปทั้งหมด ว่าเขาขอสลายกลุ่ม นะฮะอย่าง ขออย่างเช่นแกนนำเช่นคุณนำชัยก็พูดนำร่องเลยว่าเดิมมันมีอยู่หลายกลุ่ม ก็ขอสลายกลุ่มเพื่อรวมจัดตั้งให้เป็นเอกภาพเป็นหนึ่งเดียวนะ ก็เป็นนปช.ญี่ปุ่นแดงญี่ปุ่นนะฮะ ซึ่งขณะนี้ เรากำลังเตรียมอยู่ว่าข้อมูลข่าวสารทั้งหลายเนี่ย ถ้าหากว่ามีระบบมากขึ้นแล้วเนี่ย ในบล็อกของเรา ยู ดี ดี Red นะฮะ blogspot dot com เนี่ย เราก็ คิดว่า จะให้มีอันหนึ่งที่เป็นนปช.ต่างแดน นะเป็นนปช.ต่างแดน และอีกอันหนึ่งภาษาอังกฤษในในบล็อกเนี่ย ต่อไปแถลงข่าวเราก็จะมีการแปลเป็นภาษาอังกฤษเพื่อให้ เพื่อนมิตรในต่างประเทศเนี่ยเข้าใจนะฮะเพราะว่า มันยากนะนี่ก็คือความพยายามในการที่เราจะปรับปรุงเครือข่าย ในต่างแดนและนำเรื่องไปสู่สังคมโลก นั้นก็คุยกับเขาว่า ยุทธศาสตร์ของนปช.ต่างแดนนั้นในการและยุทธวิธีในการทำงานนั้น ไม่ต้องเหมือนกับในประเทศ ในประเทศเนี่ยแกนนำต้องใกล้ชิดมวลชน ต้องพูดคุยกับมวลชน ในกลุ่มแกนนำเองก็ต้องใกล้ชิดกัน สามารถที่จะเข้าใจข้อมูลข่าวสารเป็นเอกภาพเพื่อนำมาสู่การตัดสินใจที่เป็นเอกภาพ ต้องมีการปรึกษาหารือและลงสู่มวลชน นะฮะแล้วแกนนำนั้นก็ควรจะมาจากมวลชนถ้าเป็นไปได้ต้องมาจากการเลือกตั้ง แต่ในต่างแดนนั้นค่อนข้างมีความยากลำบาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งมวลชนของเรานั้นอยู่ในสภาพการทำงานแรงงานในระบบ ไม่มีเวลาเลยนะแล้วก็ถูกผูกมัดและอยากทำงานมากเพราะจะได้เงิน โอ ที มากด้วย เพราะนั้นจึงต้องมีคนที่เคลื่อนไหวอิสระ นะอาชีพอิสระเนี่ยสามารถเป็นตัวเชื่อมประสาน นะแล้วก็ถ่ายทอดเพราะนั้นภาระหน้าที่ของแกนนำในต่างแดนนั้นก็คือต้อง นำข้อ ข้อมูลข่าวสารของคนเสื้อแดงสู่สังคมโลกชี้เห็นว่าการต่อสู้ของเราชอบธรรมเพียงใดเพราะในต่างแดนนั้นน่ะนะฮะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในหมู่ประเทศ ที่เป็นอารยะทั้งหลายเนี่ย ปรากฏว่า เขามองคุณทักษิณเป็นคนเลวร้าย มองคนเสื้อแดง เป็นผู้ที่ รับเงินคุณทักษิณทำทุกอย่างเพื่อคุณทักษิณ นี่คือสิ่งที่ ยุครัฐบาลอภิสิทธิ์และเครือข่ายอำมาตย์ทั้งหลายพยายามจะล้างสมองคือล้างสมองในประเทศไม่พอล้างสมองทหารให้ฆ่าคนไทย ล้างสมอง นะฮะ ล้างสมองคนในสังคมว่าเนี่ยพวกเผาบ้านเผาเมือง เป็นพวกไม่จงรักภักดีเป็นพวกล้มเจ้า นะแล้วก็เป็นพวกที่ติดอาวุธในการต่อสู้ ที่ล้างสมองคนไทยแล้วล้างสมองคนในต่างประเทศว่าคุณทักษิณเนี่ยฆ่าตัดตอนนะฮะ ในสงครามยาเสพติดเป็นคนที่ไร้มนุษยธรรมเป็นคนโกงเป็นคนคอร์รัปชัน นะฮะแล้วใช้เป็นผู้นำประเทศที่ทำเพื่อตัวเองทั้งหมดนะฮะแล้วก็ เป็นการคอร์รัปชันนี่คือภาพ ที่เครือข่ายระบอบอำมาตย์ทำได้สำเร็จระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นหน้าภาระหน้าที่พี่น้องเรา ในสังคมออนไลน์ และในต่างแดนจำเป็นต้องทำต้องแก้อันนี้และนี่คือยุทธวิธีของพรรคประชาธิปัตย์ที่บอกว่าโกหกเอาไว้ก่อน และให้หน้าที่แก้ไขเนี่ย คือแก้ตัวว่างั้นคล้ายๆแก้ตัวหรือว่าแก้ความผิดเนี่ยเป็นหน้าที่ของคนที่ถูกกล่าวหา นี่ก็กระบวนการยุติธรรมไทยเดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างนั้นน่ะคือตั้งข้อหาให้แรง ตั้งข้อหาให้แรงไม่ให้ประกันตัว แล้วมีหน้าที่มาแก้ข้อกล่าวหาแทนที่จะเป็นว่า รวบรวมหลักฐานพยาน จนน่าเชื่อได้ว่ามีหลักฐานพยานว่ามีความผิดจริงๆจึงฟ้องร้องจึงจับกุมไม่ใช่ ตั้งข้อหามันรุนแรง ไม่ให้มันประกันไม่ให้มีสิทธิ์ได้ไป หาทนายมาแก้ข้อกล่าวหา นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นแบบเดียวกันเลย ในสังคมโลกก็เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นฉันก็ต้องการที่จะ สื่อสารมายังพี่น้องคนเสื้อแดงทั้งหลายว่าการล้างสมอง การย้อมสมองคนไทยเนี่ย ตั้งแต่ปี สี่แปด เพื่อทำให้การรัฐประหารปี สี่เก้า ชอบธรรม โดยสื่อทั้งหลายร่วมมือ นะ แล้ว รวมทั้งกลุ่ม เอ็น จี โอ จำนวนมาก ที่อยู่ในเครือข่ายระบอบอำมาตย์อนุรักษ์นิยมนี่แหละ ทั้ง เอ็น จี โอ ทั้งนักวิชาการทั้งสื่อไทย ทำให้คนในสังคมโลกเชื่ออย่างที่เดนพูดเมื่อกี้จริงๆจนถึงเดี๋ยวนี้มันดีไประดับหนึ่ง ดีเพราะพวกเราช่วยกันเองนั่นก็คือเราต่อสู้สันติวิธี แล้วเราชนะเลือกตั้ง แต่ถามว่าความพยายามในการที่จะบดขยี้ประชาชนยังมีอยู่ไหมมีเราก็จะเห็นดังที่เหตุการณ์ปัจจุบันเกิดขึ้น มีกองกำลังนะฮะส่วนหน้าพวกนอกระบบผสมกันนะมีทั้งพันธมิตรมีทั้งสลิมหมอตุลมีทั้งประชาธิปัตย์มีทั้งกองกำลังกรมนอย่าคิดว่าเราไม่รู้นะกรมน กองกำลังกรมน ที่ต้องการพิทักษ์เครือข่ายระบอบอำมาตย์ก็เข้ามาอยู่แบบเดียวกับหกตุลานั่นแหละที่สร้างลูกเสือชาวบ้านแล้วสร้างกระทิงแดงสร้างอ่า อ่าอะไร กลุ่มที่เรียกว่าพิทักษ์จักรีหรืออะไรประมาณนั้นเนี่ยนะฮะในอดีตเนี่ย แล้วก็เรื่องราวของการล้มเจ้าก็เหมือนเดิม นะก็เหมือนเดิมก็คือยังมีนิยาย นะว่าด้วยเรื่องการดูหมิ่นและเรื่อง เรื่องนี้เพราะฉะนั้นผังล้มเจ้ามันถึงได้ออกมา ดิฉันจึงอยากจะเรียกร้องไปยังพี่น้องไทยที่อยู่ต่างแดน แล้วก็พวกเราที่ทำงานอยู่ในโซเชียลมีเดีย นะก็คือเราต้องการทำให้สังคมโลกและสังคมไทยนั้นเนี่ย หูตาสว่างไม่ใช่หูตาสว่างอย่างเดียวนะฮะคือสมองเนี่ย มันต้องมีปัญญาเกิดขึ้นว่าคุณจะให้คนแบบสนธิลิ้มทองกุลและคนแบบพรรคประชาธิปัตย์แล้วสื่อไทยแบบนี้เนี่ย เอ็น จี โอ ไทยจำนวนหนึ่งเนี่ยคำถามว่าแล้วทำไมมันมากนักล่ะ คนก็บอกพวกคุณต้องเลวสิก็คนทั้งหลายแล้ววันก่อนแบรดอดัมนะมาถามอาจารย์ธิดาว่าอ้าวแล้วนักธุรกิจไทยอ่ะ นักธุรกิจไทยทั้งหลายก็ไม่เห็นเขาชอบคุณทักษิณเขาเป็นนายทุนเหมือนกัน ตามหลักการเขาต้องไม่ชอบระบอบอำมาตย์เลยบอกคุณรู้เปล่าว่ากลุ่มทุนไทยนักธุรกิจไทยเนี่ย เป็นกลุ่มทุนประเภทไหน อาจารย์ก็ทุบโต๊ะเลยแหละค่ะว่าคุณจะมา คุณอยากรู้ไหม บรรยายให้ฟังเลยก็ได้ว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ย นะสมาคมธนาคาร หอการค้านี่ยกตัวอย่างกระทั่งสมาคมอุตสาหกรรม อันที่มีพ่อค้าไทยเป็นหลักเนี่ยทั้งหลายเนี่ยอยู่ในเครือข่ายระบบอำมาตย์ จำนวนเท่าไหร่ บอกชื่อบริษัทก็รู้แล้ว นะแล้วบอกพฤติกรรมก็รู้แล้ว นะ นักวิชาการไทย เวลาออกนอกระบบเนี่ยเกี่ยงอยู่อย่างเดียว เกี่ยงอยู่สองอย่างเงินก็อยากได้มากสายสะพายก็อยากได้ และสวัสดิการแบบข้าราชการก็อยากได้ นี่คืออาจารย์มหาวิทยาลัยประเทศไทย เขาก็ตั้งคำถามนะว่าทำไมมันคนส่วนใหญ่ อยากจะตอบกลับไปว่าไอ้คนที่บอกส่วนใหญ่นั่นนะคือคนชั้นกลาง ขึ้นไปจนถึงชนชั้นบน คุณลองไปถามชาวบ้านข้างล่างเขาไม่ได้ถามแต่ขณะนี้นักการทูตจำนวนมากเนี่ย เขาลงไปหาข้อมูลข่าวเองเพราะเขาไม่เชื่อ Nation Post ละ แล้วเขาก็ไม่เชื่อ เอ็น จี โอ แล้ว ในงานเลี้ยง อำลาของทูตบางประเทศนั้นเชิญแกนนำเสื้อแดงจากต่างจังหวัดมาร่วมด้วยก็มีแต่เผอิญงานนั้นอาจารย์ธิดาไม่ว่างนะฮะก็ไม่ได้ไป อันนี้นี่เป็นตัวอย่าง เพราะนั้นจึงบอกภาระหน้าที่เขาว่าเราต้องการที่จะให้พวกเราในต่างแดน และในโซเชียลมีเดีย นะฮะนำทำความจริงให้ปรากฏ นะฮะทำความจริงให้ปรากฏ หลายคน เน้นเฉพาะประเด็นหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสองทำไปก็ไม่มีปัญหาท่านอยากจะ เป็นกองหน้า แต่ว่าที่มันมากกว่าหนึ่งหนึ่งสองการตายของผู้คนการทำรัฐประหารนะ หลายคนก็ไม่จำเป็นต้องมาแก้ตัวให้คุณทักษิณก็ได้ แต่ว่าในส่วนที่เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณเนี่ย นอกจากคิดเรื่องพรบนิรโทษกรรมแล้วสิ่งที่พวกคุณจะต้องคิดมากที่สุดก็คือว่า ความจริง ของประเทศไทยนั้นคืออะไร ดังที่ได้บอกแล้วว่าการปรองดองจะเกิดขึ้นได้คุณต้องทำความจริงให้ปรากฏ และความยุติธรรมต้องเกิดขึ้นในประเทศนี้ต้องทำสองอย่างนี้ก่อน นะเพราะว่าคุณจะทำนิรโทษกรรมแบบในอดีตก็ฆ่าคนซ้ำแล้วซ้ำอีกเหมือนเดิม แน่นอนเฉพาะหน้าคนที่เกี่ยวข้องนั้นอาจจะสบาย แต่ถ้าเราเน้นประโยชน์ของประเทศเราทำเช่นนั้นไม่ได้ กลับมาพูดถึงเรื่อง ของคนในญี่ปุ่นและคนต่างแดนเราก็ตั้งเป้าหมายว่า เราควรจะต้องมีเครือข่ายเอเชียแปซิฟิกและก็ ให้ฮ่องกง ที่ฮ่องกงเนี่ยเป็นศูนย์รวมนะในการพบปะ เพราะว่าที่ฮ่องกงนั้นเรามีผู้สื่อข่าวต่างประเทศไปอยู่เป็นจำนวนมาก นะฮะที่ฮ่องกง และเกาหลีเราก็มีแรงงาน ฮ่องกงก็มีคนไปทำงานอยู่จำนวนมาก ส่วนใหญ่ดิฉันบอกได้เลยว่าแรงงานนอกระบบเนี่ย ในประเทศไทยและในต่างประเทศก็เป็นคนเสื้อแดง แรงงานในระบบก็เป็นคนเสื้อแดงเพียงแต่ว่าแรงงานในระบบในประเทศไทยนั้น ไม่สามารถมาร่วมการต่อสู้ในลักษณะเป็นระบบจัดตั้งของกรรมกรเพราะเราถูกทำให้พิการก็คือ ไม่มีสหภาพแรงงานที่แข็งแรง ไม่ให้มีด้วยซ้ำ แกนนำสหภาพ นะ ก็ไม่สามารถทำงานได้คนที่ทำงานมากจำนวนหนึ่งเช่นคุณจิตราก็ต้องถูกไล่ออก นะแล้วคนอย่างคุณสมยศ ซึ่งประสาน นะอันนี้ก็ไปต้องคดีหนึ่งหนึ่งสอง แต่ส่วนรัฐวิสาหกิจ เราก็หวังว่าครั้งนี้เราเห็นเลยว่าเขาไม่ได้ไปร่วมกับพันธมิตร นะ เราก็อยากจะเรียกร้องเหมือนกันว่า กรรมกรพี่น้องผู้ใช้แรงงานในรัฐวิสาหกิจโปรดมาร่วมกับแรงงานนอกระบบและประชาชนรากหญ้า ต่อต้านรัฐประหาร แล้วก็สร้างประเทศไทย ให้เป็นระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงที่อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน เพราะฉะนั้นเราจึงวางยุทธศาสตร์ยุทธวิธีเอาไว้สำหรับต่างแดนนั่นก็คือว่า ฟ้องร้อง ต่อสังคมโลก ให้เห็นความชอบธรรมการต่อสู้ของประชาชนเนี่ยเป็นด้านหลัก เป็นด้านหลัก นี่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก แม้ว่างานมวลชนนั้นน่ะ อาจจะยังทำไม่ได้ดีเท่าที่ควร นะเพราะถูกจำกัด ด้วยระยะทางด้วยเวลา แต่ก็ เสนอรูปแบบต่างๆในเชิงยุทธวิธี การออกหนังสือพิมพ์ นะคะ และรวมทั้งมีซีดีและดีวีดีอาจารย์ธิดาที่ไปก็มีรายการเหลียวหลังไป และพี่น้องที่นู่นก็ประทับใจมากว่า ตอนที่เราเปิดโรงเรียน ที่ภาคเหนือที่เชียงใหม่ที่ภาคใต้เป็นต้นรวมทั้งในกรุงเทพ เขาทำแผ่นเอาไว้ศึกษา แล้วศึกษาซ้ำแล้วซ้ำอีก นี่จึงอยากจะเอาตัวอย่างของพี่น้องในญี่ปุ่นกลับมาเล่าให้พี่น้องในประเทศไทยฟัง ว่า เขาเอาไปศึกษาเพราะนั้นรูปแบบการศึกษานะฮะโดยผ่าน ซีดี ดี วี ดี ก็เป็นรูปแบบที่เหมาะสมแต่นี่เป็นหลักทฤษฎีของการต่อสู้นะฮะ มันไม่ใช่ซีดีบางอย่างที่ฟังแล้วก็ อาจจะรู้สึกมัน แต่มันไม่ได้ประโยชน์ในแง่องค์ความรู้ใดๆ และหลายเรื่องก็เป็นเรื่องที่ไม่มี ไม่มี ไม่มีลักษณะเป็นวิทยาศาสตร์ไม่มีฐานข้อมูลจริง ไม่มีการวิเคราะห์ในเชิงให้ได้ความรู้และสติปัญญา เป็นการพูดหรือด่ากันมันๆเท่านั้นอันนั้นอยากให้หลีกเลี่ยง นะทีนี้ จึงสามารถตั้งองค์กรนำกันขึ้นมาได้เพราะก่อนหน้านี้เนี่ย ก็ต่างคนต่างทำ ต่างคนต่างทำนะ นี่จึง ควรจะเป็นโมเดลแบบหนึ่งที่ ในกลุ่มเอเชียเพราะในในยุโรปนั้นน่ะเราได้ทำไปแล้วระดับหนึ่ง มีประธานมีเลขาเลขาก็คุณเมย์ ที่ตอนนี้มาอยู่เมืองไทยมากกว่าอยู่ยุโรปนะแต่ว่า ปลายเดือนนี้ก็ เราคงไปพบ ที่ยุโรปนะคะ เราก็กะว่าจะต้องเอารูปภาพ ที่มีการเสียสละชีวิตแล้วการถูกฆ่าเนี่ย ก็คงเอาไป เอาไปแสดง นะที่ยุโรปรวมทั้งที่หน้าศาลโลกด้วย สำหรับที่ญี่ปุ่นเนี่ยเที่ยวนี้เราได้ภาพผนังเล่าเรื่องของ Asia Update ไป แต่ว่ามันจะเป็นภาพกึ่งศิลปะ ไปนะกว่าจะเข้าไปได้เนี่ยต้องถูกกรีดเลยเพราะว่ามัน มันภาพมันใหญ่มาก ก็เป็นเรื่องตลกที่ว่าพอเข้าไปตม.เนี่ย เขาก็รู้เขาเห็นภาพอาจารย์ธิดากับภาพคุณทักษิณนี่ก็รู้พวกนี้ก็เลยบอกว่าเป็น big boss เป็นเจ้านายอะไรประมาณนั้นนะฮะตอนหลังเขาก็รู้ red shirt เพราะว่า เสื้อแดงนี่ก็ค่อนข้างโด่งดังในในต่างประเทศ เพราะนั้นในปีนี้นอกจากในประเทศเราจะมุ่งสู่นิติรัฐนิติธรรม นะคะแต่ว่าเฉพาะหน้าอาจจะต้องต้านรัฐประหารก่อน ถ้าไม่มีการต้านรัฐประหารเราก็จะยกระดับ นะให้มีลักษณะว่าเป็นโรงเรียนสำหรับนิติรัฐนิติธรรมของคนเสื้อแดง ก็เป็นการยกระดับองค์ความรู้เพราะว่าเราจะต้องต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยเพื่อแก้ปัญหาการถูกล้างสมอง แต่ในต่างแดน เราด้านหนึ่งเราต้องแก้สิ่งที่ถูกบิดเบือนเอาไว้ในสังคมโลก นะอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็คือเราต้องฟ้องร้อง และสร้างความชอบธรรม เพราะว่ากระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยเราอาจจะต้องถูกดำเนินการแบบรัฐประหารด้วยความยุติธรรม แต่เรายังมีเวทีโลกเพราะฉะนั้นจึงขอเรียกร้องพี่น้องในต่างแดนและพี่น้องในโซเชียลมีเดียว่าขอให้ฟ้องร้องอาชญากรรมที่รัฐอำมาตย์กระทำต่อประชาชน เราต้องการให้คนผิดนั้นได้รับการตัดสินอย่างยุติธรรม ไม่ว่าจะเป็นสีใดก็ตามและนี่คือยุทธศาสตร์ต่างแดนของคนเสื้อแดง ก็ต้องลาพี่น้องไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
ท่ามกลางสิ่งบำเรอ ความหวานปรนเปรอหวานดังน้ำทิพย์รื่นรม กลั่น มา จากความตรอมตรม ความร้าวระบมความขื่นขมของหมู่ชน ดื่มกิน หยาดเหงื่อมนุษย์ที่หลั่งไหลรินหยดเลือดแดงช้านที่สาดพื้นดินประดุจฟ้าฟ้าบรรเจิดโสภีประดับเปลวร้อนลามแห่งทะเลทราย ดูธรรมชาติขัดแย้งประหนึ่งขาวดำ ชีวา ที่สุขแสน หวานและคืนคมใจ งามในนภาเพียงใดคุณค่าย่อมไร้เนื้อพื้นดินยากเข็น บนความระกำลำเค็นใครเล่าจะเห็นสุขของคนชื่นชม ข้าขอ เปล่งคำสาบานไปกับสายลมจากพิทักษ์ชีวิตผู้ทุกข์ตรมจากลบล้างการกดขี่ระทมและต่อสู้ล้มอำนาจอธรรม ชีพนี้ จากอุทิศพลีเพื่อกอบกู้ธรรมจากจองล้างทรราชระยำให้โลกร่ำลือในวีรกรรมตราบชั่วฟ้าดินจากสิ้นมาลาย
แต่มาดูความจริงสิทหารมีทั้งปืน มีทุกอย่าง มีไม้กระบอง มีเสื้อเกราะ ประชาชนไปช่วยอะไรอ่ะ
ดื่มกิน หยาดเหงื่อมนุษย์ที่หลั่งไหลรินหยดเลือดแดงช้านที่สาดพื้นดินประดุจฟ้าฟ้าเป็นเจอโสภีประดับเรียวร้อนลมแห่งทะเลทราย
เรามาด้วยสันติจับมือกันได้
ดู ธรรม ไม่ใช่ขัดแย้งประหนึ่งขาวดำ
ค่อยๆพูดจากันได้
ชีวา
ตอนนั้นก็เขายิงแบบบ้าคลั่งเลยไม่เขาบอกว่ากระสุน
ที่สุขแสนหวานและคืนคมใจ
ยางนี่มันไม่ใช่ฮะ ถ้ากระสุนยางนี่มันคงไม่เข้าข้างหัวผมนะครับ
งามในนภาเพียงใดคุณค่าย่อมไร้เนื้อพื้นดินยากเข็น บนความระกำลำเค็นใครเล่าจะเห็นสุขของคนชื่นชม ข้าขอ เปล่งคำสาบานไปกับสายลมจากพิทักษ์ชีวิตผู้ทุกข์ตรมจากลบล้างการกดขี่ระทมและต่อสู้ล้มอำนาจอธรรม ชีพนี้ จากอุทิศพลีเพื่อกอบกู้ธรรมจากจองล้างทรราชระยำให้โลกร่ำลือในวีรกรรมตราบชั่วฟ้าดินจากสิ้นมาลาย